สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับเพชรคฑาวุธโพสต์ซึ้งหลังมีตติ้งครั้งแรกรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับได้ทำให้เพชรคฑาวุธนั้นกลายเป็นศิลปินที่มีแฟนเพลงจำนวนมากและงานต่อเนื่องครับควบคู่กับการแข่งขันโดยล่าสุดก็ถึงเวลาเหมาะสมแล้วนะครับที่เพชรคฑาวุธนั้นมีมีตติ้งครั้งแรกซึ่งได้รับการตอบรับแบบถล่มทลายจากแฟนๆครับซึ่งหลังจากงานดังกล่าวนะครับเพชรคฑาวุธก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับโดยระบุข้อความว่างานมีตติ้งในวันที่ 28 มกราคม 2566 นี้เป็นงานมีตติ้งครั้งแรกของน้องเพชรหากการจัดงานครั้งนี้ขาดตกบกพร่องน้องเพชรต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยเพราะน้องเพชรไม่มีประสบการณ์เพียงแต่น้องเพชรต้องการจัดเพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับพ่อๆแม่ๆทุกๆท่านและตอบแทนด้วยเสียงเพลงเหมือนที่น้องเพชรตั้งใจไว้ขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆที่ร่วมผลักดันน้องเพชรมาจนถึงทุกวันนี้น้องเพชรจะไม่ลืมแน่นอนครับส่วนท่านที่ไม่ได้เข้าร่วมงานไม่เป็นไรนะครับน้องเพชรก็ยังรักและคิดถึงทุกท่านเสมอต้องสักวันที่น้องเพชรจะได้สัมผัสและรู้จักใกล้ชิดนะครับขอบพระคุณมากๆอีกครั้งครับคำที่น้องเพชรพูดไว้ในงานวันนี้และเพชรได้ทิ้งท้ายอีกว่าฝากให้จำภาพของน้องเพชรในวันนี้ไว้นะครับวันนี้น้องเพชรเป็นยังไงแบบไหนวันหน้าน้องเพชรก็จะยังคงเป็นน้องเพชรแบบในวันนี้นะครับจนแฟนๆก็มาส่งกำลังใจให้เพชรคฑาวุธอย่างล้นหลามครับซึ่งปัจจุบันนะครับเพชรคฑาวุธได้แข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนจนสามารถคว้าแชมป์ได้ทั้งหมด 42 สมัยและได้เงินรางวัลจากรายการแล้วกว่า 1 ล้านบาทและความสามารถของเพชรคฑาวุธนะครับก็ทำให้มีแฟนๆจากรายการจำนวนมากครับโดยถ้าย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้นะครับเพชรคฑาวุธเองเนี่ยก็ได้นำเพลงเรวตะฮักนะลีลาวดีไปร้องในรายการซึ่งคู่กับศิลปินรุ่นพี่อย่างแอมชนทิชากวาดคอมเมนต์อย่างถล่มทลายมาแล้วครับก่อนจะเป็นเจ้าของเพลงฮิตคำสัญญาที่ชานุมานและ cover เพลงผาแดงของน้องจนยอดวิวถล่มทลายแอมชนทิชาเองก็เป็นแชมป์ 21 สมัยของเวทีดวลเพลงชิงทุนมาก่อนและล่าสุดนะครับแอมชนทิชาก็กลับมาร่วมรายการร้องเพลงกับเพชรคฑาวุธแชมป์ปัจจุบันในรายการนะครับซึ่งทั้งเพชรและก็แอมเนี่ยได้เลือกเพลงเรวตะฮักนาลีลาวดีผลงานของเบียร์พร้อมพงษ์และเวียงนฤมลซึ่งเป็นผลงานที่เผยเสน่ห์การร้องเพลงของทั้งเพชรที่เป็นศิลปินภาคกลางและแอมที่มีเนื้อเสียงเป็นเอกลักษณ์หลังจากรายการ on air ไม่นานนะครับคลิปของแอมชนทิชาและเพชรคฑาวุธนะครับก็มีผู้เข้าชมกันอย่างถล่มทลายจนยอดวิวทะลุแถมยังกวาดคอมเมนต์จากแฟนๆอย่างล้นหลามอีกด้วยครับนี่ก็เป็นการรายงานอัปเดตข่าวสารของเพชรคฑาวุธนะครับที่นำมาฝากแฟนๆให้ได้ติดตามรับฟังกันครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ